สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK มานำเสนอเก๋งมือ2ยอดฮิตนะคะทุกท่านรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ตกยุคค่ะทุกท่านยังใช้งานได้ดีและเป็นที่ต้องการของท้องตลาดด้วย ซื้อไปใช้ก็ดีซื้อไปขายก็ง่ายนะคะทุกท่าน Honda Jazz ปี 06 เครื่องยนต์ VTEC เกียร์ออโต้ค่ะ ทรงหล่อๆนะคะ ขับทางไกลได้สบาย แอร์เย็น เบาะบายคู่หน้า พวงมาลัยพาวเวอร์ มีแอร์แบ็ก ราคาเบาๆ แบบคุ้มค่า 69,000 บาทค่ะ เอกสารพร้อมโอนมีครบนะคะ ภาษีพรบ 69 ค่ะ รถอยู่แถวรังสิตปทุมธานีนะคะ สามารถนัดดูได้ตลอดนะคะ แต่นัดหมายล่วงหน้าก่อน จะได้อัปเดตสถานะของตัวรถด้วยว่าขายแล้วหรือยังนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC เดิมๆ ไม่เคยพึ่งพาแก๊สนะคะ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กเกียร์ออโต้ มีวัดรอบเกย์6ตัว ใบพัดคู่หน้าสวยเท่นะคะ เบาะนะคะ เบาะสวยค่ะ กระจกมองข้างทรงซิ่งคาร์บสแควร์ ของแต่งพอมีค่ะทุกท่านมีเล็กๆน้อยๆนะคะ พอสวยแบบมีสไตล์ค่ะ กุญแจรีโมทมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ภาษีพรบ 69 เล่มครบ สนใจโทรคุยสอบถามหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อกันเลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ให้แล้ว ต้องเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเอง ต้องเน้นติดต่อเจรจากับผู้ขายด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าเราเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะคัดสรรรถสวยๆราคาประหยัดมาให้ท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ